แล้วก็จะมีพวกที่เอ่อพูดให้ตัวเองดูดีเวลาอยู่ในกลุ่มเนี่ยแล้วพูดให้คนอื่นดูแย่แต่ทั้งๆที่ไม่รู้เลยนะคะว่าไอ้ที่ตัวเองพูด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 ให้ตัวเองดูดีพูดให้คนอื่นดูแย่เนี่ยมันเป็นความอิจฉาลึกๆนะคะในใจตน สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ สวัสดีทุกท่านที่รับชมรับฟังรายการลูกคุณหนู ยู เค ผ่านทาง YouTube นะ ท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เนี่ยเรามีเรื่องจะมาคุยกันอีกแล้วนะคะ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณพี่ เอฟ ซี ที่ติดตามแชมมานานท่านหนึ่งนะคะ อยากที่จะให้แชมทำคลิปนี้ขึ้นเพื่อเป็นประสบการณ์นะคะ ประกอบกับเป็นการอธิบายเหตุผลว่าทำไมผู้หญิงไทยบางคนที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศ เขาถึงเลือกที่จะไม่คบกับผู้หญิงไทยด้วยกันนะคะ ที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศเหมือนกัน วันนี้เทปนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์จริง ตอนแรกฉันคิดว่าฉันจะทำดีไหมนะคะ แต่ว่าพี่บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรน้องแชมทำเลย พี่เชื่อว่ามีหลายคนที่ฟังอยู่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาเสริมแล้วเขามาเติมเองนะคะ ที่เจอประสบการณ์คล้ายๆกัน แล้วก็มาแชร์เหตุผล ว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะไม่คบคนไทยด้วยกัน ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะ แต่ว่าเขาเจอกับประสบการณ์ที่ไม่ดี กลายเป็นแบบว่าเขาเลยเลือกที่จะอยู่กับครอบครัวดีกว่าการที่จะคบเพื่อนแล้วมานินทาลับหลังนะคะ หักหลังกันนะคะ ทั้งๆที่ในเรื่องของเจ้าของเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนที่รู้จักกันมานานนะเพื่อนๆนะคะ เป็น ยี่สิบ ปีเลย ย้อนเท้าความกลับไปนะคะ ประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็คือคุณพี่ท่านนี้เนี่ยนะ เขากับเพื่อนเขาเนี่ยก็คือรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยตอนที่มาหมู่บ้านเดียวกันนะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มาไปที่พัทยาทำงานนะคะ แล้วพี่เขาเนี่ยทำงานเป็นสาวเอ่อบาร์นะคะ พูดง่ายๆก็คือผู้หญิงทำงานกลางคืนน่ะนะคะอืมส่วนเพื่อนเขาเนี่ยทำงานเป็นช่างเสริมสวยนะคะ อยู่ในเมืองเดียวกันเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันน่ะอีตอนอยู่พัทยาเนี่ยก็คือสนิทกันนะคะนะ เพราะว่าบ้านใกล้เรือนเคียงกันน่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยเอ่อเพื่อนที่เป็นช่างเสริมสวยคนนี้เนี่ยก็ได้สามีฝรั่งนะคะ สามีฝรั่งก็มาแต่งงานมาอยู่ต่างประเทศ พออยู่ต่างประเทศปุ๊บเนี่ยพอปีต่อไปเนี่ยเขาก็กลับไปเที่ยวไทยใช่ไหมที่ตอนกลับไปเที่ยวไทยเนี่ยเขาก็เออมีเพื่อนของสามีเนี่ยได้กลับไปเที่ยวเมืองไทยด้วยกัน คือเพื่อนของสามีช่างเสริมสวยคนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเพื่อนคนนี้เนี่ยที่ไปเมืองไทยด้วยกันเนี่ยเป็นสามีของพี่เจ้าของเรื่องนะท่านผู้ชมนะคะ ก็คือตอนนั้นเนี่ยรู้ไหมว่าอะไรเขาก็คือเขาเขาเขาไปที่บาร์เนี่ยเออไปไปกันด้วยกันเนี่ยเขาก็ถูกใจพี่เจ้าของเรื่องแล้วตอนนั้นพี่เจ้าของเรื่องเขาก็เป็นนะคะสาวบาร์ทั่วไปนู่นนี่นั่นคุณขานะคะทีนี้แหละความรักอะมันไม่เข้าใครออกใครใช่ปะเออใครเขาจะมาสนว่าอดีตจะเป็นยังไงแต่รู้ไหมว่าอะไรพี่อะมารู้มารู้อะว่าเอออีเพื่อนอีเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อเนี่ยอีเพื่อนช่างเสริมสวยเนี่ย เอาความไปใส่นะคะสามีพี่แกตอนนั้นก็คือยังยังไอเนี่ยเดทกันครั้งแรกอะเพื่อนๆบอกว่าเนี่ยเออพี่แกเนี่ยนะเดทกับผู้ชายหลายคนไปนอนกับผู้ชายหลายคนนู่นนี่นั่นอะไรยังไงแต่คุณรู้หรือไม่ว่า ผัวพี่แกเนี่ยเขาไม่สนเขามองจุดนั้นก็คือเขารักเขาชอบนะคะเออแล้วไม่ไม่ใช่แค่นั้นเพื่อนๆค่ะพี่แกเล่าให้ฉันฟังว่าอีเพื่อนช่างเสริมสวยเนี่ยจุดประสงค์เลยก็คือเขาต้องการนะคะนำเสนอ พี่สาวของตัวเองให้กับ เพื่อนของผัวหรือว่าผัวพี่แกในปัจจุบันเนี่ยเพื่อน get ไหมเพื่อนเพื่อน get ไหมท่านผู้ชม get ไหมอืมก็คือต้องการที่จะ นำพี่สาวตัวเองเนี่ยแหละนะคะมาจับคู่ให้กับให้กับเพื่อนของผัวแต่เขาไม่เอาไงเขาเข้าไปเอาพี่นะคะอืมพี่เจ้าของเรื่อง เราไม่ใช่แค่นั้นเพื่อนๆค่ะโอเคทุกอย่างผ่านไปนะคะพอเขากลับมาอังกฤษกันปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆก็คือเขาต่อความสัมพันธ์สามีพี่แกในปัจจุบันเนี่ยก็คือนะคะมาเมืองไทยอีกครั้งแล้วก็ทำจัดนู่นนี่นั่นนะคะแต่งงแต่งงานพา มาอยู่ต่างประเทศด้วยกันคุณขาพอมาอยู่ต่างประเทศด้วยกันเนี่ยปัญหามันก็เกิดขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า อ่ะ ในเมื่อนะคะผัวของอีเพื่อนอีเพื่อนที่เผาเพื่อนเนี่ยนะกับผัวของพี่แกเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทกันยังไงมันก็ต้องเจอกันอยู่นะคะแล้วเขาก็อยู่เมืองเดียวกันนะคะ ดังนั้นมันหนีกันไม่พ้นดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นสังคมด้วยกันแต่ด้วยความที่พี่แกรู้แล้วไงว่าเฮ้ยเพื่อนคนนี้เนี่ยมันมันเผาเรามันไม่ได้คิดดีกับเราอ่ะเพื่อนๆถึงแม้ว่าโอเคพี่เขาบอกว่าน้องแซมพี่เคยทำงานกลางคืนมาก็จริงแต่ไม่ใช่ว่าผู้หญิงที่เคยทำงานกลางคืนผู้หญิงที่ทำงานบาร์ทุกคนจะเป็นผู้หญิงไม่ดีเพราะว่าพี่เคยบอกว่าตอนนั้นน่ะก็คือพี่กระจนจริงๆนะคะแล้วก็ต้องการที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่ต้องการที่จะเลี้ยงดูครอบครัวไม่ใช่เป็นไม่ใช่เพราะว่าพี่อ่ะนะทำเพราะว่าอยากที่จะลัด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 เย็ดเย็ดไปทั่วไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าพี่มีเหตุผลพี่มีจุดประสงค์นะแต่ว่าก็คือเข้าใจไหมเพื่อนๆคือฝรั่งเขาไม่มาสนน่ะนะรักคือรักนะคะเขาไม่สนว่าคุณจะเป็นอะไรมาก่อนแค่ขอปัจจุบันนะคะ คุณซื่อสัตย์กับเขาแค่นั้นพอแต่เนื่องด้วยนะคะอีเพื่อนของเขาเนี่ย คือใส่ความทุกอย่างแต่ก็คนรู้ไหมนะคะบางคนนะคะรู้ไหมที่เอาเรื่องของนะคะเพื่อนมาใส่ความให้ผัวเขาแต่หารู้ไหมว่าบางเรื่องเนี่ยผัวเขารับได้ นะคะมันไม่ใช่เพราะอะไรเพื่อนๆบางคนเนี่ยนะพอฟังพี่เขาเล่าเขาบอกเนี่ยมันคือการอิจฉาล้วนๆเลยนะเออเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพื่อนๆพี่แกบอกว่าผัวพี่แกเนี่ยมีตังค์นะคะพูดง่ายๆก็คือคนคนรวยอะค่ะเออ บ้านรวยนะคะกว่าผัวของอีเพื่อนเขาเนี่ยอาจจะอิจฉานะคะอยากที่จะให้เออ พี่สาวของตัวเองได้กับ ผัวพี่แกแต่คือผัวพี่แกไม่เอาไงเพื่อนๆนะคะแต่พอพอมามาอยู่ต่างประเทศปุ๊บคุณขาทีนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่นั้นในเมื่อต้องเจอกันแต่แกก็คิดว่าเออไม่เป็นไรให้อภัยนะคะก็คือเออมาเริ่มต้นใหม่นู่นนี่นั่นนะก็เลยคบกันนะคะส่วนอีเพื่อนเนี่ยก็เออทำเป็นดงเป็นเดอย่างนู่นอย่างนี้นะคะบอกว่าเฮ้ยแกคือเพื่อนที่ฉันรักมากที่สุดนู่นนี่นั่นเราเป็นเพื่อนกันเราช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วไม่ใช่แค่นั้นอีเพื่อนช่างเสริมสวยคนเนี่ย ชอบมาเมาให้แกฟังเกี่ยวกับเรื่องของพ่อผัวแม่ผัวนะคะเนี่ยทำไมถึงไม่ช่วยดูลูกของตัวเองนะคะแล้วก็มาบอกว่าผัวขี้เหนียวอย่างนู้นอย่างนี้คือพี่แค่เขาแค่รับฟังไงไม่ได้ใส่ใจอะไรเพื่อนๆแต่คุณรู้ไหมว่าอะไรนะคะทีนี้เนี่ยในเมื่อคบกันเนี่ยก็คือกลุ่มคนไทยเนี่ยมันก็ขยายวงขึ้นนะคะเพราะว่าเพื่อนของอีพี่แกเนี่ยก็คือมาอยู่ก่อนใช่ปะแล้วก็ตั้งสมาคมแม่บ้านเมียฝรั่งนะคะ แล้วก็เลยชวนพี่แกเข้าไปด้วยกันพอเข้าไปด้วยกันปุ๊บเนี่ยอูหูเมียฝรั่งมาจากหลากหลายสารทิศนะคะก็คือ mindset เดียวกันมาอยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ ก็คุณรู้ไหมว่าอะไรในกลุ่มเนี่ยพี่แกบอกว่าเนี่ยก็คุยกันถึงเรื่องของนะคะผัวทำงานได้เงินเท่าไหร่นะคะผัวซื้ออะไรให้บ้างนะคะมีบ้านเป็นของตัวเองไหมนะคะบ้านหลังราคาเท่าไหร่นู่นนี่นั่น ใช้กระเป๋าอะไรพูดง่ายๆบางครั้งบางทีเนี่ย conversation เนี่ยมันเหมือนการพูดเกทับนะคะอีพี่แกเนี่ยทั้งนั้นที่ผัวก็มีผัวผัวผัวแกรวยอ่ะเออพูดง่ายๆอ่ะ บ้านรวยนะเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะแกก็แบบว่าเออนะคะก็คือ ไม่ได้แกเป็นไม่ได้เป็นคนชอบโชว์ไงเพื่อนๆนะคะแต่ฟังอีพวกอีพวกเพื่อนแกเนี่ยอูหูนะคะใส่ทองใส่ทองหยองอวดกันนู่นนี่นั่นนะคะแล้วไม่ใช่แค่นั้นเพื่อนๆแกมารู้ที่หลังนะคะรู้แบบว่าโอ้แม่เจ้านะคะกูจะต้องปลีกตัวไม่เอาแล้วเพราะอะไร เพราะว่า หนึ่งในแม่บ้านทหารแม่บ้านทหารบกแม่บ้านเมียฝรั่งนะคะในกลุ่มนั้นน่ะ เมาให้แกฟังว่าเพื่อนพี่คนนี้เนี่ยมาเที่ยวบอกว่าพี่แกเนี่ยเคยเป็นกะหรี่มาก่อนเพื่อนๆค่ะทีนี้เป็นยังไงล่ะคะ แกก็โมโหสิว่าเฮ้ยแล้วจะเอาเรื่องของฉันส่วนตัวที่ฉันเคยผ่านอะไรในอดีตมาเล่าทำไมคนเราอ่ะเพื่อนๆเขาอะไรผ่านมาแล้วก็ให้ผ่านไปแล้วมึงจะไปเอาขุดคุยเรื่องเขาไปเมาส์ในกลุ่มทำไมแล้วทีนี้พี่เขาก็เลยตัดสินใจว่า สุดท้ายแล้วปลีกตัวออกมาดีกว่าพอแกปลีกตัวออกมาแล้วนะ ก็ยังเมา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 กันอีกต่อหน้าเนี่ยก็บอกว่ารักแต่ลับหลังเนี่ยอู้หูคุณขาพี่แกบอกว่าแม่งไม่รู้ว่าเมากันไปเมากันมานะคะนินทากันไปนินทากันมานะเรื่องที่แกเคยเป็นกะหรี่เรื่องที่แกเคยนอนกับผู้ชายมากี่คนสุดยอดค่ะเนี่ยแหละค่ะกลุ่มของเมียฝรั่งบางคนนะคะไม่ใช่ทุกคนเพื่อนๆที่พี่แกอยากจะให้ชำเอ่อทำคลิปนี้ขึ้นแล้วอีกอย่างนะคะเพื่อนๆในกลุ่มของเมียฝรั่งในต่างประเทศด้วยกันเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะบางคำพูดเป็นการที่พูดจาแดกดันประชดประชันนะคะบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องตลกแต่อีกคนนึงเนี่ยที่เขาอยู่ด้วยเนี่ยนะเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องตลกก็ได้นะคะนั่นก็คือหนึ่งในเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่อยากที่จะคบค้าสมาคมกับ ผู้หญิงไทยด้วยกันในต่างประเทศ แล้วก็จะมีพวกที่เอ่อพูดให้ตัวเองดูดีเวลาอยู่ในกลุ่มเนี่ยแล้วพูดให้คนอื่นดูแย่แต่ทั้งๆที่ไม่รู้เลยนะคะว่าไอ้ที่ตัวเองพูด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 ให้ตัวเองดูดีพูดให้คนอื่นดูแย่เนี่ยมันเป็นความอิจฉาลึกๆนะคะในใจตนแล้วก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองอิจฉาเพื่อนอิจฉาคนอื่นมีให้เห็นเยอะค่ะบางคนเนี่ยเป็นคนที่ชอบตัดสินคนอื่นนะคะแต่พอลับหลังนี่โอ้แม่เจ้าคุณขานะคะปากบอกว่ารักกันแต่ที่ไหนได้อู้หูแม่งโคตรอิจฉากันเลยอีกคนนึงเมาเรื่องของอีกคนอีกคนนึงก็เมาเรื่องของอีกคนสุดท้ายนะคะ โยนกันไปโยนกันมานะคะไม่มีใครบอกว่าใครเป็นคนเอาเรื่องของเพื่อนไปเมาซึ่งเพื่อนบางคนเนี่ยในกลุ่มกันเนี่ยเขาต้องการที่จะเล่าเพื่อเป็นการนะคะ หาใครสักคนหนึ่งที่มาระบายนะคะจริงๆแล้วเขาต้องการให้หยุดแค่ตรงนั้นไม่ใช่เอาเรื่องของอีนี่ไปเผาให้อีนั่นต่ออีนั่นไปเผาให้อีนี่ต่อโยนกันเหมือนโยนขี้อ่ะเพื่อนๆท้ายสุดแล้วเพื่อนๆพี่แกแล้วก็เลยบอกฉันว่าเนี่ยแกไม่มีความสุขกับการที่จะอยู่กับกลุ่มคนไทยด้วยกันอยู่กับผู้หญิงกลุ่มคนไทยเป็นกลุ่มเนี่ยแกก็เลยออกมาพอปลีกตัวออกมาเนี่ย มันก็ยังเมากันอีกเพื่อนๆนะคะก็หาว่าเออเป็นเพราะว่าอย่างนี้นะอย่างนั้นนะนะคะจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บแกก็เลยบอกว่าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยน้องแชมป์พี่ก็มีงานเป็นของตัวพี่เองนะคะพี่ก็ทำงานถึงแม้ว่าในอดีตพี่จะผ่านอะไรมาก็ตามแต่นั่นมันก็คืออดีตแต่อีพวกที่มันมีเวลาว่างไปเมาเรื่องชาวบ้านจับกลุ่มกันคืออีพวกที่มันไม่มีงานทำนะคะนั่นมันก็คิดแค่มันเป็นความสุขมันดังนั้นเนี่ยพี่แกบอกว่าปัจจุบันนี้พี่แกไม่สนเลยนะนะคะแกก็โฟกัสครอบครัวแล้วแกก็มีความสุข happy ดีนะคะแล้วก็มีลูกสาวนะคะน่ารักน่ารักนะน้องน่ารักมากเพื่อนๆค่ะนั่นแหละวันนี้เทปนี้ก็เลยมาทำคลิปนะคะแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์ของคุณพี่ เอฟ ซี นะคะที่ติดตามฉันมานานนะคะสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยขอสรุปโดยรวมนะคะเทปนี้ว่าการที่ผู้หญิงไทยบางคนที่เขาไม่อยากคบค้าสมาคมกับผู้หญิงไทยเป็นกลุ่มที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศด้วยกันทั้งๆที่อาจจะมีคำพูดว่าเฮ้ยคนไทยเหมือนกันทำไมถึงไม่เอากันทำไมถึงไม่ เข้ากลุ่มกันแต่คุณรู้หรือไม่ว่าการเข้ากลุ่มบางทีเนี่ยใช่ว่าจะดีเสมอไปนะคะ เพราะอะไรเพราะว่าไลฟ์สไตล์นะคะต่างกันแล้วนะคะคนไทยเหมือนกันแต่ว่าพื้นฐาน mindset ความคิดนะคะการเลี้ยงดูนะคะทุกๆอย่างไม่เหมือนกันค่ะดังนั้นเนี่ยจะมาจับกลุ่มเดียวกันไม่ได้ค่ะนะคะอืมนะแล้วแกไม่อยากที่จะมาให้นั่งฟังนั่งเมาเรื่องคนนู้นคนนี้แล้วอีกอย่างเพื่อนๆอดีตคืออดีตนะคะสามีรับได้แกมีลูกแล้วปัจจุบันมีความสุขนะคะโอเคณ moment นั้นก็คือณ moment นั้นที่ผ่านไปแล้วเหตุผลที่เพื่อนแก นะคะที่คิดว่าเออให้อภัยแล้วนู่นนี่นั่นนะคะสุดท้ายแล้วพอมาจับกลุ่มกันแม่งก็ยังเอาเอาเรื่องอดีตมาเผาอีกดังนั้นเนี่ยแกก็เลยเลิกคบค่ะปัจจุบันเนี่ยแกบอกอู้หูน้องแชมพี่โคตรมีความสุขเลยพี่เลือกนะที่จะคบคนที่ที่จริงใจนะคะแล้วแกก็บอกว่า นั่นแหละแกก็ยังมีชีวิตที่ดีกว่าอีอีเพื่อนพี่แกเนี่ยอืมนะคะเยอะเพราะว่าผัวบ้านเขามีตังค์ไงเพื่อนๆกันที่มีผัวแบบว่าเออบ้านมีตังค์เนี่ยมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งอะนะคะนั่นแหละนะ นู่นนี่นั่นท่านผู้ชมค่ะวันนี้เทปนี้ใครมีประสบการณ์คล้ายๆกับคุณพี่คอมเมนต์กันมาได้ค่ะเพราะคุณพี่เขาเป็น เอฟ ซี แชมป์เดี๋ยวแกก็คงมานั่งอ่านนะคะเหมือนกันนะวันนี้โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะนะคะแค่นี้แหละเพื่อนๆโชคดี